สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Moneyออนไลน์ คลิปนี้มาแจก Wallet นะคะ ประจำวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เออ ใครยังไม่เคยได้ เอาใจช่วย ใครได้บ่อยแล้วก็ดีใจด้วย ใครยังรับไม่เป็นก็ดูคลิปให้จบนะคะ เพราะว่าท้ายคลิปมีบอกวิธีการรับอยู่นะว่ารับยังไง ยังไงก็ดูนิดนึงนะคะ จะได้เข้าใจ ในการแจกก็ยังคงเป็นการแจกแบบสุ่มเหมือนเดิม แล้วก็ยังคงเป็นการแจกแบบปักหมุดเหมือนเดิม ใครที่ใครที่ยังไม่เคยได้เอาใจช่วย ใครได้บ่อยแล้วก็ดีใจด้วย การแจกก็พูดตลอดนะคะว่าแจกมากแจกน้อยขึ้นอยู่กับคนดูคลิป คนดูเยอะแจกเยอะ คนดูน้อยแจกน้อย วันนี้นะคะ เวลา เวลาที่จะสามารถรับอั่งเปาได้ก็คือ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเจ็ดนาที ใครดูจบแล้วมารอที่คอมเมนต์ได้เลย ใครชอบกิจกรรมแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ กดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ